ท่านผู้ชมครับตอนนี้ศาสนาที่มีจำนวนผู้ที่นับถือมากที่สุดในโลกก็คือศาสนาคริสต์นะครับแต่ว่าในอีก 53 ปีข้างหน้าหรือว่าในปี 2070 จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่าศาสนาที่จะมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็คือศาสนาอิสลามครับ ผลการศึกษาของศูนย์วิจัยพิวพบครับว่าประชากรมุสลิมนั้นได้เพิ่มขึ้นรวดเร็วกว่าคนศาสนาอื่นๆในโลกครับและก็จะทำให้ศาสนาอิสลามแซงหน้าศาสนาคริสต์กลายเป็นศาสนาที่ใหญ่ที่สุดภายในปี 2070 ครับโดยประชากรมุสลิมจะเติบโตถึง 73% ระหว่างปี 2010 ถึงปี 2050 เทียบกับชาวคริสต์ที่จะเพิ่มขึ้นเพียง 35% ขณะที่ประชากรโลกเพิ่มขึ้นเพียง 37% ในช่วงเดียวกันครับ ในปี 2010 นั้นมีชาวมุสลิมทั่วโลกอยู่ 1,600 ล้านคนครับและภายในปี 2050 จะเพิ่มเป็น 2,760 ล้านคนส่วนคริสตศาสนิกชนนั้นจะมี 2,920 ล้านคนซึ่งหากการเติบโตยังคงอัตรานี้ต่อไปจำนวนชาวมุสลิมก็จะมากกว่าชาวคริสต์ภายในปี 2070 นั่นเองครับ โดยประเทศอินเดียจะเป็นประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลกครับจำนวน 311 ล้านคนแทนที่อินโดนีเซียภายในปี 2050 ขณะที่ชาวมุสลิมส่วนใหญ่ของโลกหรือ 62% อาศัยอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกรวมถึงอินเดีย อินโดนีเซีย ปากีสถาน บังกลาเทศ อิหร่าน และตุรกีครับ ขณะเดียวกันยุโรปจะไม่ใช่ศูนย์กลางของศาสนาคริสต์อีกต่อไปภายในปี 2050 โดยชาวคริสต์มากถึง 40% จะอยู่ในภูมิภาคทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราในทวีปแอฟริกา นอกจากนี้ก็จะมีสัดส่วนชาวมุสลิมถึง 10% ในทวีปยุโรปภายในปี 2050 ครับ